สวัสดีนะคะเพื่อนๆนะคะ วันนี้เราก็ยังอยู่กันที่สกลนครนะคะ อันนี้ก็เป็นจุด ท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะสำหรับหมู่บ้านของท่าแร่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านโบราณของใน
ที่วัสดุ
ใน
พื้นบ้านเป็นการนำปูน
เหลียงนะคะ
ขาวผสมกับทรายผสมกับยางหรือพืชพื้นเมืองคือ ยางวงและไม้อ้อย
นายเหลียง
และนำปูนภาษาอังกฤษ
ในเหลืองหรือใน ตอเอืองเตืองเตย นายเตื่องนะคะ <laughs> นายเหลืองหรือนายเตื่องนะคะ ซึ่งโสรินนะคะ ซึ่งเป็นชาวจังหวัดสกลนครนะคะ ซึ่งมีอารยธรรมบ้านเป็นบ้านโบราณนะคะ ตั้งแต่ สร้างจัดสร้างเมื่อปี สองพันสี่ร้อย สามสิบห้า นะคะ ที่นี่เป็นที่เที่ยวที่ได้ถูก จารึกเอาไว้นะคะ ในสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าเที่ยวที่สุดในจังหวัดสกลนครติดหนึ่งในสิบของจังหวัดสกลนครนะคะ ซึ่งเพื่อนๆคนไหนที่ เอ่อสนใจอยากจะหาจุดเที่ยวชมแล้วก็ สถานที่สำคัญสำคัญในจังหวัดสกลนครก็ให้มาที่นี่ได้เลยนะคะ อันนี้เป็นจุดท่องเที่ยวที่แนะนำอีกที่หนึ่งนะคะ ที่เราจะนำมาเที่ยว อันนี้มีความเก่าแก่ มากๆเลยนะคะ ซึ่งประวัติอันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะส่งเอาไว้ให้ท้ายคลิปนะคะ เป็นประวัติที่แบบว่า ถูกได้ถูกจารึกเอาไว้นะคะ เป็นประวัติเดี๋ยวให้เพื่อนๆไปอ่านกันอีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้เราก็มากันสามคน เหมือนเดิมนะคะ ก็จะมี น้องเชลซีคะน้องเชลซี bye bye เพื่อนๆหน่อยค่ะ วันนี้เราก็มากันสามคนเหมือนเดิมนะคะ มีป๊าป๊านะคะป๊าป๊าสวัสดีนะคะ
สวัสดีจ้า
เชลซีสวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆหน่อยค่ะ น้องเชลซีนะคะ เหมือนเดิมแล้วก็มีแม่เจนะคะ วันนี้นะคะเราก็ลากันไปก่อนนะคะ แล้วก็เราก็จะไปดูจุดชมวิวจุดที่สองกันนะคะ
วาอาราม
สวัสดีค่ะ